สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปเปิดกลุ่มฮอร์โมนนะคะ ที่ทานมาทั้งชีวิต ไปดูกันว่าจะมีตัวไหนบ้างแล้วทานแล้วมันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ท้าความก่อนนะคะว่าตอน take ฮอร์โมนครั้งแรกนี่ take ตอนอายุเท่าไหร่ ตอนนั้น take ฮอร์โมนอายุ ตอนนั้นอายุประมาณ 12 ปีกำลังจะ 13 ปีเนาะเราก็ได้ไปรู้จักกับยาคุม ซึ่งยาคุมที่กระเทยนิยมกินมีไม่กี่ยี่ห้อเท่าที่รู้มีซูซี่พรีมนีน่าแต่ส่วนตัวตอนนั้นรู้จักคือรู้จักพรีมนะคะยาคุมพรีมนะคะก็จะมี 2 ขนาดเหมือนกันขนาด 28 เม็ดแล้วก็ 21 เม็ดแต่ว่า 2 ขนาดนี้ก็คือปริมาณยาเท่ากัน ส่วน 7 เม็ดที่เพิ่มมาของ 28 เม็ดนั่นก็คือเป็นแป้งธรรมดานะคะเขาทำมาเพื่อแบบให้ผู้หญิงกันลืมเฉยๆก็คือหลังจากนั้นก็ไปซื้อกิน แต่ตอนที่จะไปซื้อน่ะเรารู้สึกอายเพราะว่าเราเป็นกระเทยเด็กหัวโปกแล้วบอกเลยว่าสภาพตอนนั้นคือผิวดำกระขะโทรมคือแบบดูไม่เหมือนกระเทยอะมันดูแบบสกปรกโสโครก ฉันด่าตัวเองเหรอเนี่ยแล้วเดินเข้าร้านยาบอกว่าซื้อยาคุมพรีม1แผงค่ะคนขายยาก็มองแบบ อย่างเงี้ยซื้อเป็นแบบ21 เม็ดนะคะมากินถามว่ากินแบบปกติเหมือนชาวบ้านชาวช่องไหมก็ไม่คือทานวันละ2 เม็ดนะคะก่อนนอนตอนนั้นนะบอกเลยว่าทานพรีมวันละ2 เม็ดทานไปได้ประมาณ10 แผงก็ทานพรีมนะคะไปได้ 2-3 เดือนเรารู้สึกว่าหลังจากทานพรีมนะ ปวดหัวแล้วก็ปวด ท้อง คือมันจะแบบมีอาการปวดหัววิงเวียนหัวเหมือนจะอ้วกอะ แล้วก็จะแบบปวดท้องแบบปวดท้องเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนท้องเสียอะไรเงี้ยแต่ก็ทานไปจนถึง 2-3 เดือนก็คือกิน2 เม็ดหลังจากนั้นกินไป 2-3 เดือนก็ทานหน้าอกขึ้นแต่ว่าเราก็จะแบบวิงเวียนหัวแบบบ่อยๆแล้วหลังจากนั้นก็อายุครบ13 ปีบริบูรณ์ก็ได้ซื้อฮอร์โมนแบบมาทานแบบจริงจังเลยก็คือไม่ทานยาคุมแล้วเพราะว่ายาคุมเนี่ยถ้าเราทานไปในระยะเวลาที่นานๆมันจะมีผลเสียแต่ถ้าแบบทานแบบแค่แบบปี2 ปีอะไรเงี้ยผลเสียก็จะยังไม่เกิดต่อแต่ถ้าทานสะสมไป5 ปี10 ปีมันจะมีผลเสียตามมา เราก็เลยได้ไปสั่งฮอร์โมนนะคะซึ่งฮอร์โมนตัวแรกนั้นก็คือตัว แอนโดคัวนั่นเองนะคะเชื่อเลยว่ากระเทยทุกคนต้องรู้จักแอนโดคัวเพราะเป็นยากดฮอร์โมนเพศชายนะคะตอนนั้นนะคะก็สั่งเป็นแอนโดคัว50 มิลลิกรัมนะคะเป็นแอนโดคัวแผงตรงก็คือแอนโดคัวมันจะมีแบบหลายแบบเนาะแอนโดคัวปากีแอนโดคัวกรีซแผงตรงหรือว่าเยอรมันแต่ว่าราคามันจะแตกต่างกันเยอรมันก็คือจะแพงสุดของปากีก็คือจะถูกสุดแต่ว่าคุณภาพเท่ากันเพราะราคาที่แตกต่างกันมันเป็นค่าเงินของแต่ละประเทศพอมาแปลเป็นเงินไทยแล้วมันเลยราคาต่างกันนั่นเองหลังจากนั้นก็ซื้อแอนโดคัวนะคะมาทานควบคู่กับตัวโปรกีโนวานั่นเองคือ2ตัวนี้เป็นตัวที่กระเทยนิยมทานซึ่งฮอร์โมนเพศหญิงหลักๆที่ คุณหมอแนะนำเนี่ยจะมีแค่ 3 ตัวคือโปรกิโนวาคืออันดับ 1 2 เลยคือเอสโตเฟม 3 เลยคือเอสโตเจลที่เป็นแบบทา แต่ว่าก็ได้ไปซื้อตัวโปรกิโนวาเป็นแบบ 2 มิลลิกรัมนะคะ มาทานควบคู่กัน ตัวโปรกิโนวานะคะก็จะมี 2 แบบนะคะ ก็คือแบบ 1 มิลลิกรัมกับแบบ 2 มิลลิกรัม แบบ 1 นี่ก็จะเป็นเม็ดสีเหลือง แบบ 2 มิลลิกรัมก็จะเป็น เม็ดสีฟ้านั่นเอง ซึ่งอยากจะบอกว่า 10 วันแรกที่เริ่ม take ฮอร์โมนนะคะ กินแอนโดคัวไป1/2 คือ 10 วันแรกกิน1/2 หลังจาก 10 วันนะกิน1/4 เพราะว่าไม่มีตังค์นั่นเอง คือแอนโดคัวมันแผงละ400ใช่ไหม ถ้าเรากิน1/2 มันมี 10 เม็ด1/2 ก็จะได้ 20 วัน ซึ่งมันยังไม่ถึงเดือนเลย เดือนหนึ่งเราใช้เงินแบบ 400-500 มันก็เกินตัว เราก็เลยต้องตัดเป็น1/4 เพื่อที่จะได้กินได้ 1 เดือนกับอีก 10 วัน หลังจากที่ทานแอนโดคัว1/4 บวกกับโปรกิโนวา2 มิลลิกรัม 1 เม็ดไปเรื่อยๆประมาณ 3-6 เดือนนะคะ แต่ละคนเนี่ยการเห็นผลก็จะแตกต่างกันมันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของเรา ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าใครที่เกิดมา soft ไหล่เล็ก เสียงเล็ก ตัวเล็กเนี่ยกินแอนโดคัวแค่1/4เนี่ยก็แบบละมุนแล้ว แต่ใครที่เกิดมาค่อนข้างตัวใหญ่เหมือนดิฉันหน่อยเนี่ยก็จะกิน1/2 มันถึงจะแบบเห็นผล เพราะถ้ากิน1/4เนี่ยเห็นผลช้าช้าแบบช้า หรืออาจไม่เห็นผลเลยก็ได้ หรือถ้าใครนะครับตัวใหญ่แบบโอเวอร์ใหญ่แบบใหญ่มาก ก็ทาน1เม็ดไปเลยจุกๆแอนโดคัวแต่ถ้าใครนะคะทาน1เม็ดก็ต้องระวังเอฟเฟกต์ที่มันจะตามมา เพราะตัวแอนโดคัวนะคะมีฤทธิ์ในการกดฮอร์โมนเพศชายเนาะ มันก็จะไปกดแล้วก็ระงับไม่ให้ร่างกายเราผลิต พอร่างกายเราไม่ผลิตนะคะ เราทานไปในปริมาณ 1 เม็ดเนี่ยจะทำให้เราเหนื่อยง่าย แล้วก็ปวดแขนปวดขา ก็คือปวดตามเนื้อตามตัว แต่ถ้าจะให้ชัวร์นะคะ ใครที่อยู่ใกล้คลินิกแทงจริน หรือว่าใครที่มีงบก็ไปตรวจฮอร์โมนในร่างกายเลยว่าฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศหญิงอยู่ในระดับไหน แล้วเราควรทานปริมาณเท่าไหน อันนี้ก็จะชัวร์กว่าสำหรับใครที่ไปตรวจฮอร์โมนนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ไปตรวจ เพราะว่า 1 อยู่ไกลคลินิก 2 ก็คือคลินิกแถวบ้านก็เสียตังค์ ก็เลยยังไม่ได้ตรวจ หลังจากที่ทานแอนโดคัวกับโปรกีนะคะมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นผ่านมา 6 เดือนก็ปรับเป็น1/2 เพราะว่ารู้สึกว่า1/4ไม่ work ไม่ work ในที่นี้คือคิดว่าไม่เห็นผล ไม่เห็นผลในที่นี้ก็คือกล้ามไม่ลด ขาเขออะไรอย่างเงี้ยขนแขนขนขาหรือว่าขนหนวดเนี่ยไม่ลดเลย แล้วก็เลยต้องปรับขึ้นมากินเป็น1/2 หลังจากนั้นก็กิน1/2 มาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่ง มาถึงตอนที่เรียกว่ามีเงินกันแล้วกัน ได้ไปซื้อตัว ฟีโรเน่นะคะมาทานคือตอนนั้นบอกเลยว่าบ้ามากคลั่งมาก คือเราเห็นกระเทยสวยๆกินแบบฟีโรเน่เยอะนะเราก็อยากเป็นหนึ่งในกระเทยสวยเราก็เลยไปซื้อมากิน หารู้ไหมว่ากินได้แค่ 2-3 กล่องก็ป๊อกแล้วค่ะ ไม่มีตังค์ซื้อต่อ หลังจากที่เอาฟีโรเน่มาทานนะคะ ก็กินตัวนี้ 1 เม็ดฟีโรเน่1 เม็ดแอนโดคัวอีก1/2 เม็ด และทีนี้ล่ะมันจะ soft แล้วก็เนียนเนียนเร็วหลังจากนั้นก็ทานฟีโรเน่ควบคู่กับแอนโดกับโปรกีไปเรื่อยๆจนครบ 3 เดือนหลังจากนั้นก็ฟีโรเน่ก็หมดตังค่ะไม่มีเงินซื้อแต่ระหว่างที่ทานถามว่าเราละมุนขึ้นไหมไม่อยากคิดไปเองว่าละมุนขึ้นแต่ถามว่าดูดีกว่าตอนที่เริ่ม take ไหมก็ดูดีขึ้นเพราะว่าเรา take มาประมาณเกือบปีแล้วมาถึงในเรื่องการเห็นผลก็คือระหว่างที่กินยาคุมครีมประมาณ 2-3 เดือนนะคะเห็นผลในเรื่องหนึ่งเลยคือเรื่องฐานหน้าอกมีฐานหน้าอกขึ้นมีผิวที่ลื่นขึ้นและไม่มีสิวเพราะยาคุมมันช่วยลดสิวได้เนาะอันนี้ใครก็น่าจะรู้แต่มีผลเสียคือเราจะมึนหัวแล้วบางวันจะท้องเสียอันนี้ก็คือผลดีผลเสียของครีมส่วนผลของการกินแอนโดบวกโปรกีโนวานะคะก็คือเอฟเฟกต์ผลที่ได้นั่นก็คือ แขนขาเราเล็กลงหนวดเคราเราน้อยลงแขนขนแขนขนขากล้ามเริ่มเราเล็กลง หน้าเรามันน้อยลงผิวพรรณเราดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นและที่สำคัญสรีระเป็นผู้หญิงมากขึ้นอันนี้บอกเลยว่าคนที่ take ฮอร์โมนนะไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนอะสรีระจะเป็นผู้หญิงเลยคือแบบแก้ผ้าออกมาเนี่ยสรีระก็จะเป็นแบบเหมือนนาฬิกาทรายเลยก็คือหน้าอกแล้วก็เอวแล้วก็สะโพกผายอย่างเงี้ยคือสรีระเหมือนผู้หญิงเลยถ้าแค่ take ฮอร์โมนเฉยก็สรีระเหมือนผู้หญิงแล้วอันนี้คือข้อดีของการ take โปรกีแล้วก็แอนโดส่วนข้อเสียนะคะนั่นก็คือเราจะเหนื่อยง่าย แล้วบางวันอาจจะหงุดหงิดถ้ากินฮอร์โมนไม่ตรงเวลานะคะแนะนำเลยว่าให้กินฮอร์โมนให้ตรงเวลาถ้ากินไม่ตรงเวลามันอาจจะแบบว่าฮอร์โมนสวิงแล้วทำให้แบบว่าเราหงุดหงิดง่ายหรือว่านิดๆหน่อยๆเราก็หงุดหงิดไม่แบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้กินให้ตรงเวลาแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นที่ทำให้แบบว่าไม่ได้กินตรงตามเวลาก็ควร late ไม่เกินแบบ1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะมาในเรื่องของการกินฟรีโรเน่เสริมเข้าไปนะคะฟรีโรเน่เนี่ยก็จะเป็นตัวเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็ทำให้ผิวดีมันก็จะไปเพิ่มกันกับโปรกิโนวา ทำให้ผิวเราดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าส่วนตัวกินแค่3กล่องอาจจะไม่ได้เห็นผลเวอร์วังระหว่างที่กินฟรีโรเน่ก็กินโปรกิโนวาควบคู่กันไปด้วยผลมันก็จะเห็นคล้ายๆกันแหละว่าผิวดี หน้ามันน้อยลงสิวไม่ค่อยขึ้นมันก็จะประมาณนี้และณปัจจุบันก็เข้าสู่ปีที่4แล้วนะคะกับการ take ฮอร์โมนคือเริ่ม take ตอนอายุ13 ปีตอนนี้ก็จะ17 ปีแล้วก็คือจะเข้าสู่ปีที่4แล้วก็คือใช้เงินเยอะมากคือบอกกระเทยมันเหนื่อยใช้เงินเยอะค่าฮอร์โมนแต่ละเดือนนะคะแอนโดคัวแผงหนึ่ง400 บาทกินได้แค่20 วันถ้าเราจะกินให้ครบเดือนเราก็ต้องกินแผงครึ่งก็คือ600 บาทจะกินได้1เดือนอันนี้คือตัวแอนโดคัว600 บาท แล้วก็ตัวโปรกิโนวาบางร้านขาย180บางร้านขาย190แต่เท่าที่ไปซื้อมาตามร้านขายยาแถวบ้านเขาขาย190ก็จะกินได้28 วันก็เป็นเงินประมาณ 780 ก็จะประมาณนี้ และนี่นะคะก็คือคลิปเปิดกรุฮอร์โมนนะคะที่เคยทานมาถามว่าทานมาเยอะไหมไม่เยอะหรอก ทานมาแค่ 4 ตัวเองนั่นก็คือพรีม แล้วก็แอนโดคัวโปรกิโนวาแล้วก็ฟิโรเน่แต่ว่าณปัจจุบันนี้หลักๆที่กินแค่ 2 ตัวคือแอนโดคัวครึ่งเม็ดแล้วก็โปรกิโนวา1 เม็ดนั่นเองนะคะ ใครเคยทานยี่ห้อไหนทานแล้วเห็นผลเป็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย